จำกันได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็แต่งเป็นสก๊อยเกิร์ลได้แบบแนบเนียน ที่ปลอมตัวเข้ามาใน map นี้ก็เพราะว่า map นี้เนี่ยเป็นของคนไทย ใครเคยเล่น map นี้บ้าง ชื่อว่า map สปีดบำเพ็ญ จะบอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่เคยเล่นนะ map นี้ โอ้โห มีรถไฟฟ้าด้วย เป็นไง รถไฟฟ้าสายสีชมพู ว้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แสดงว่าโรงเรียนนี้มันอยู่แถวแฟชั่นงั้นเหรอ ใครเคยไปเดินห้าง โอ้โห รถมอเตอร์ไซค์ใครเคยไปเดินห้างแฟชั่นบ้าง ก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีมอไซค์คนละคันเลย เดี๋ยวเรามาขับรถกันดู เพราะว่าเห็นเขาขับมอไซค์กันสนุกมาก นี่เลย คลิกตรงรถ โอ้โห มีมอไซค์หลายรุ่นหลายสี ว่าแต่มันฟรีหรือเปล่า เอาสีเขียวเลยแล้วกันนะ สีเขียว โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันไปเกิดข้างในแบบนี้ล่ะเฮ้ย เดี๋ยว นี่เลย อ๋อ ขับแบบนี้ฟืบนะโอ้เดี๋ยวจะบอกว่าเดินหน้าเป็นอย่างเดียว ถอยหลังยังไง ถอยหลังมันต้องมีตัวกดเป็นเกียร์ R หรือเปล่าโอ้โหมอไซค์แรงมาก บอกเลยว่ามอไซค์ใน map นี้แรงจริง เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจำลองเหมือนเป็นสถานที่ของประเทศไทยได้แบบเหมือนมากทุกคน จะสังเกตว่าตรงข้างทางเนี่ยมันก็มีร้านขายนะ ลองเลี้ยวไปตรงปั๊มนะ นี่แอบเห็นว่ามีปั๊มด้วย โห ปั๊มอะไรนะ ปั๊มคาวเทคเหรออุ้ยเดี๋ยวถามจริงว่าถอยหลังกดตัวอะไรเลี้ยวเข้าปั๊มเลี้ยวเข้าปั๊มโอ้โหบอกเลยว่าทำเหมือนกับว่าเราได้มาขี่มอไซค์อยู่ในประเทศไทยจริงๆเนี่ยนี่คือเซเว่นเหรอ เดี๋ยวเซเว่นทำไมมันเป็นแบบนี้เซเว่นกล่องกระดาษเซเว่นที่ไม่สามารถเข้าไปได้ อันนี้ก็เปิดเสียงในเกมให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเสียงมอไซค์นะ โอ้โห เด็กแว้นใส่แว้นนี่ไงโรงเรียนเจอว้าว โรงเรียนอะไรอ่ะเอามาดูหน่อยนะอ๋อโรงเรียนเศรษฐบุตรบำโอ้โหคือจะบอกว่าเด็กแว้นเต็มถนนเลยโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญเข้าไปได้ไหมอ่ะอยากเข้าไปแวะชมโรงเรียนน่ะเอาเฮ้ยโรงเรียนปิดเหรอเข้าทางอื่นได้ไหมกระโดดข้ามรั้วอะไรอย่างงี้ได้ไหมเอ้ยได้นี่ไงเอาเฮ้ยเดี๋ยวสามารถเข้ามาโรงเรียนได้แต่ว่ากระโดดข้ามรั้วมาเลยทำไมประตูโรงเรียนถึงไม่เปิดหรือว่าปิดเทอมแล้วมันเป็นวันหยุดอย่างนั้นเหรอเจ้าของ map เนี่ยก็อาจจะจำลองโรงเรียนนี้ได้ค่อนข้างเป๊ะนะแต่เอาความจริงพี่นิวก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนนี้นี่ก็จะเป็นรูปปั้นใครอะรูปปั้นผอ.หรือเปล่าแต่ว่าในตัวอาคารเนี่ยก็ไม่สามารถแบบเดินเข้าไปได้นะเหมือนกับว่าเป็นการจำลองโรงเรียนแค่ด้านนอกคือมอไซค์เนี่ยมอไซค์แบบฟรีเกือบทุกคันเลยทุกคนนี่มีรุ่นนี้ด้วยโอ้ยจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นมอไซค์ที่แบบว่าคันใหญ่เป็นไงแต่งท่อด้วยโอ้โหแม็กเหลืองบอกเลยว่ายอดเยี่ยม แค่เสียงสตาร์ทก็ใจสั่นแล้วเป็นไงมาเดี๋ยวเราจะลองขับกันโอ้โหจะบอกว่าเป็นคันที่ทำไมท่อ <laughs> ทำไมมีควันที่ท่อโอ้โหแรงมากเดี๋ยวลองขับดูกันนะว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนอยากรู้เหมือนกันว่า map นี้เนี่ยมันสุดที่ตรงไหนนะเหมือนกับว่ามันให้เราขับไปเรื่อยๆหรอมันเป็น map ที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ค่อนข้างมันแล้วก็สนุกนะทุกคนนะเนี่ยโอ้โหดูดิ <laughs> เป็น map ขับมอเตอร์ไซค์ได้มันมากอะสุดหรือยังสุด map แล้วอุ้ยโอเค โอ้โห จะบอกว่าเอาเฮ้ยมอไซค์ไหม้ปะเนี่ยมันมีสุด map ด้วยตอนแรกเราก็นึกว่าไม่มีสุด map โอเค ดูนะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งไปถึงไหนมันก็ต้องถึงนี่แหละฟึบหยุดแค่นี้ลองดูมอไซค์คันนี้ดีกว่าเท่มากคันนี้โอ้โห อ่ะลองขี่ดู โห บนเครื่องไปเลยวู้ฮู้ ว้าว อย่างเท่เลยครับน้องๆเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กแว้นแว้นแว้นน่ะโอ้โห เดี๋ยวลองขับไปตรงสุด map ตรงด้านนู้นบ้าง เพราะเมื่อกี้นี้เราไปสุด map ตรงด้านนั้นแล้วใช่ไหม เราก็จะไปสุด map ตรงด้านนู้นบ้าง ดูซิว่าสุด map ด้านนู้นจะเป็นยังไง เหมือนเมื่อกี้มอไซค์อยู่ในประเทศไทยของแท้ อุ้ยเดี๋ยวนะ ขับมาเรื่อยๆนี่คือเหมือนกับว่าเรามาอยู่ตรงทุ่งนาสวรรณาก็ไม่รู้อะสองข้างทางนี่คือไม่มีอะไรเลยทุกคน เข้าไปในทุ่งหญ้าเลย ขับเข้าไปในทุ่งหญ้าเลย สุด map ไหมโอ้ก็น่าจะมีนะ นี่มีสุด map อยู่ตรงนี้ ปึ๊บสุดยังสุดแล้ววู้โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอ้โห จะบอกว่าเป็น map ที่ขี่มอไซค์ในประเทศไทยได้สมจริงมาก เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นร้านขายมอไซค์เหรอ หรือว่าร้านขายของแต่งมอไซค์น่าจะเป็นร้านเดียวใน map ที่สามารถเข้าไปซื้ออะไรได้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะทุกคนนะ ร้านนี้สามารถเข้ามาซื้อได้นะ มาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง อ๋อ ก็เหมือนกับว่ามีของแต่งรถมอไซค์นะ เฮ้ย เราหยิบมาได้เลยนี่ ท่อของรถรุ่น 125อะไรก็ไม่รู้อะโอ้โห จะบอกว่า ท่อสวยมากดูดิ ขนาดเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะ ซึ่งรถตรงนี้สวยมาก แต่คิดว่าน่าจะต้องเสียโลนะ คิดว่านะ แต่มันสวยจริงนะ จ่าย 399 โล ถึงว่าทำไมมันถึงเสีย Robux เพราะว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของ BMW นั่นเอง สวยมากอะทุกคน ส่วนคันนี้แพงกว่า 499 โล บอกเลยว่าสวยมากยังของจริงอะโอ้โห อย่างแจ่ม แล้วก็รู้สึกว่าเร็วๆนี้ตัว map เนี่ยก็จะมีการอัปเดตแบบว่าให้สามารถเปลี่ยนสีรถได้ด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีช่างซ่อมรถช่างเปลี่ยนสีรถให้ด้วย แอบเห็นว่าตรงนี้มีอะไรขายก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ ซื้อกินได้หรือเปล่า ตอนแรกนึกว่าร้านขายส้มตำไม่ใช่นะ เหมือนกับว่าเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว แต่เหมือนกับว่าไม่มีคนขายอ่ะ เราเข้าไปได้ไหมอ่ะ เข้าไปก็ไม่ได้ด้วย อ๋อ นี่ไงมันเขียนว่า vegan food เหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารชีวจิต เขาขายพวกแบบว่าพวกผักอะไรอย่างงี้ทุกคน อาหารที่ทำจากผัก คือจะบอกว่าตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่เกียร์1นะทุกคนนะ ก็จะเป็นการขับแบบชิลๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่มเป็นเกียร์2เกียร์3นี่รับรองว่าซิ่งระเบิด มีอะไรให้เราแวะบ้างเนี่ยเซเว่นก็แวะไม่ได้ จากการที่ดูแล้วไม่มีอะไรให้เราแวะแล้วนะ ก็มีแค่นั้น โอเคเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับจ้าไหนๆเราก็แต่งตัวเป็นสก๊อยเกิร์ลแล้วนะ เดี๋ยวลองเข้ามาใน Brookhaven กันดู ไม่รู้ว่าจะเจอคนไทยไหม เพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงปิดเทอม ขอส่องตามบ้านก่อนนะ ว่าแบบโอ้โห นอกจากจะไม่เจอคนไทยแล้ว ยังเจอคนเกาหลีด้วย ด้วยความที่ตอนนี้เราแต่งตัวเป็นสก๊อยเกิร์ลเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะลองขับมอไซค์ใน Brookhaven กันดู เอาเป็นมอไซค์คันนี้ละกัน มอไซค์ฟรีนะ พอเราเข้ามาอยู่ใน map Brookhaven เนี่ย ต่อให้เราแต่งตัวเป็นสก๊อยเกิร์ลยังไง แต่พอเราได้ขับมอไซค์ของใน map Brookhaven มันก็ดูไม่ค่อยเหมือนสก๊อยเกิร์ลเท่าไหร่ จะบอกว่าฝนตกซะด้วยมาเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าส่งดอกไม้ให้กับผู้คนที่อยู่ในเซิร์ฟนี้ดีกว่าดูซิว่าจะมีใครแบบว่ารับดอกไม้จากสก๊อยเกิร์ลแบบเราไหมเหมือนกับว่าสองคนนี้เนี่ยเขากำลังอะไรกำลังจีบกันอยู่เหรอขอเข้าไปในร้านหน่อยนะมันคือร้านใช่ไหมโอ้ในร้านนี้ก็เป็นร้านพิซซ่าแล้วก็ทำทีเป็นว่า ส่งดอกไม้ให้กับผู้ชายคนนี้ไปแล้วกันนะส่งให้แล้วผู้ชายชุดดำจะรับไปไหมรับไหมนะถ้าเกิดเขาไม่รับเนี่ยแปลว่าเขารักแฟนเขามากเพราะว่าผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยน่าจะเป็น girlfriend ของเขาอุ้ยอ่ะลองส่งอีกรอบนึงแล้วกันนะรับไหมมาพิสูจน์รักแท้กันดีกว่าไม่รับด้วยทุกคนไม่ว่าเราส่งดอกไม้ให้กับผู้ชายชุดดำกี่รอบเขาก็ไม่รับหรือเป็นเพราะว่าเราแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาเลยไม่รับ <laughs> อุ้ยนี่ว่าเราเจอคนไทยแล้วแหละแต่งแบบนี้นะชุดอ้าวเฮ้ยโหกำลังจะทักเลยใส่ชุดไดโนพาร์คแล้วก็ดมยาดมตาหงไทยไอ้นี่ไงอันนี้ก็คนไทยชื่ออะไรเนี่ยชื่อนมมิฮะ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยเราไปตามหาคนที่แต่งชุดไดโนนี่ไงเจอแล้วอู้ในที่สุดเราก็เจอคนที่แต่งตัวคล้ายๆเราสวัสดีจ้าเห็นไหมว่าเธอคนนี้ใส่ชุดไดโนพาร์คแล้วก็ดมยาดมตาหงไทยก็เลยถามไปว่าไทยปะคนไทยปะทำไมยืนนิ่งจังเลยอยู่หรือเปล่าพอเราถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเธอไม่ตอบอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอเล่นด้วยดีกว่านะเอา <laughs> ประตูหนีบประตูหนีบเข้าไปไม่ทันเธอล็อกบ้านซะก่อนช่วยด้วยประตูหนีบเดี๋ยวนะทะแยงตัวเข้าไปไม่ทันแล้วเพราะว่าประตูแคบเกินเดี๋ยวเราไปหาคนไทยคนอื่นก็ได้เพราะว่าในเซิร์ฟนี้มีคนไทยหลายคนอันนี้ก็คนไทยนะชื่อว่าออมสินเขียนตรงหน้าบ้านว่าอะไรเป็นคนสวยแต่เป็นคนหล่อก็เข้ามาได้เหมือนกับว่าจะสวยจะหล่อก็เข้าไปได้โอเคเราเป็นคนสวยแต่งแบบนี้ไม่รู้เป็นคนไทยให้มันรู้ไปเปิดสิจ๊ะ เปิดตีได้ยินเสียงเคาะไหมเพราะเห็นเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ข้างในนะขอเดินเข้าไปแล้วกันไม่เปิดสักทีอ้าวโอ้โหนี่ไงเราเคาะจนแบบว่ามือแทบแตก อย่าแบนนะอย่าแบนนะอ้าว <laughs> ไหนบอกว่าคนสวยคนหล่อเข้าได้ไงอ๋อหรือว่าไงเราไม่สวยตรงไหนอะฮะโดนแบนเลยเนี่ยเธอเขียนตรงป้ายว่าคนสวยแต่เป็นคนหล่อก็เข้ามาได้เลยถามไปว่าแบนทำไมอะแบนเราทำไมขอเหตุผลดีๆหน่อยว่าทำไมต้องแบนเราบอกเลยว่าอยากรู้เหตุผลมากไม่ให้เข้าหรอกจ้ะ เธอพิมพ์มาว่าไม่ให้เข้าหรอกจ้ะเธอก็เป็นสก๊อยเกิร์ลเหมือนกันเหรอเอาไป <laughs> ทำไมอะทำไมแค่เราแต่งเป็นสก๊อยเกิร์ลแค่นี้ทำไมล่ะฮะโอ้ดูดิโอ้ในคลิปนี้พี่นิวเนี่ยก็ได้ลองมาแต่งตัวเป็นสก๊อยเกิร์ลนะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ได้ลองเข้าไปเล่นใน map คนไทยชื่อว่า map สปีดบำเพ็ญนะก็เป็น map ที่ขับรถในประเทศไทยเพลินๆใครชอบขี่มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยก็ไป map นั้นได้แต่ดูทรงแล้วแต่งมาเป็นสก๊อยเกิร์ลแบบนี้เจอคนไทยด้วยกันใน Brookhaven ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นี่ว่าเราเจอแก๊งคนไทยแล้วแหละนี่ก็แก๊งคนไทยเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขาพิมพ์เหมือนพิมพ์ภาษาไทยอะไทยเป้าจ๊ะคนไทยหรือเปล่า ไทยไหม ไทยบอ นี่เธอคนนี้ตอบมาว่าเป็นคนไทย เย้เจอคนไทยแล้ว อย่าไปยุ่งกับคนนี้นะ เตือนไว้ ถ้ายุ่งก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรานะ ใครอะคนไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาเถียงอะไรกัน งั้นเราก็ขอเต้นแล้วกันเนาะ
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're